เราก็จะไปทำข้าวต้มกุ้งกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำน้ำซุปกันเลยค่ะ เราก็ต้องใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อนะคะ โดยใช้น้ำกรองค่ะ จากนั้นเราก็ไปต้มน้ำให้เดือดปุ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 ดกันเลย เปิดเตาแก๊สเลยค่ะ ปิดฝา เรียบร้อย ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ เราจะใส่กุ้งไปต้มกันเลย ตอนนี้กุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาตักกุ้งมาพักก่อนเลย นี่
หอมไหมคะลูก
หอมค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆ
ซุปเนี่ยก็จะมีหัวมันแล้วก็รสชาติกลมกล่อมของกุ้งนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงเก๋ากี้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะก็ใส่เยอะๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ค่อยชอบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่พี่พีชชอบมากใส่ให้เยอะๆไปเลย ว้าว เรามาปรุงรสกันนะคะ แต่เมื่อกี้พี่พีชลืมบอกทุกคนไปค่ะ ว่าพี่พีชได้ใส่ตั้งฉ่ายไปด้วยค่ะ รสจะออกเค็มๆเพื่อให้ความกลมกล่อมของน้ำซุปนั่นเองค่ะ พี่พีชก็จะมาใส่ ซีอิ๊ว เรามาชิมกันค่ะ แต่เอ๊ะเราหาผู้โชคร้ายเฮ้ย ผู้โชคดีมาชิมฝีมือของเราดีกว่าค่ะ น้องพายมาแล้ว สวัสดีค่ะน้องพายเองค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าเคยกินฝีมือเจ้มาเลยนี้ ฝีมือเจ้จะดีไม่น่าจะอร่อยหรือจะแย่ มาชิมกันเลย
น้องพายชิมเลยค่ะ บอกความจริงนะลูก
ค่ะ อร่อยแน่นอน โอ้ มา มันร้อนไหม
พายเป่าก่อนนะ
มาเลยไม่บอกค่ะ อยากกิน อยากกิน อยากกินนะ มาเร็ว ชิม ชิม ชิมระวังหก เป็นไง
ไหนมาบอกรสชาติสิคะลูกเป็นยังไง
ใช้ได้ค่ะ แต่มันอาจจะหวานไปหน่อยเพราะ อะไรก็ไม่รู้เพราะไม่ได้ทำค่ะ
งั้นพายก็เอาไว้รอกินมื้อเที่ยงข้าวต้มกุ้งนะคะ
ค่ะ
โอเค
เรามาตักข้าวเพื่อรวมมิตรน้องให้กลายเป็นข้าวต้มกุ้งค่ะ มาใส่น้ำซุปเลยดีกว่าค่ะ ตกแต่งกุ้งกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวต้มกุ้งฝีมือพี่พีชเอง